สู้ในน้ำด้วย เฮ้ย แม่มดสาว
火山、
คาซา
ついにここまで来たのですね。
มีเสียงน่ารักด้วย
オズマはどこにいる？
火山、火山。あの方だっていつもあなたのことばかり。あの方の隣には私だけで十分。
เอาอิจฉาเราอีก พวกสายเวทเขาอยากอยู่ด้วยกัน โอ้โห สร้างกำแพงน้ำ
オズマ様、
โอ้ย เดี๋ยวอ่านอยู่
あなたにこの力、私が火山を殺してみせますわ。
เฮ้ย มันสไตรเกอร์ นี่จะหนีดิ อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโดนอะไรอ่ะ โอ๊ย perfect block ก็เป็น damage เฮ้ย มันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ มันตีไม่ได้อ่ะ โอ้โห น่ารำคาญกว่าตัวปืนไฟก็ตัวนี้แหละ
なんて甘美な悲鳴なのでしょう。
โดนทุกดอก นี่ล้มก่อน เร็วไปหน่อย โอ้ อื้อหือ ไอ้เชี่ยหลบแล้วไป โดน debuff เลย 5,000 เลยดิ เอ้ยกดไม่ได้อะไรอะกดสี่เหลี่ยมรัวๆเลย เหี้ยเกมอย่างหมาเลยเมื่อกี้ ด่าแม่ง อยู่อย่างใกล้เลยมันไม่ขึ้นว่าอันนี้ให้โอ้โห อยู่ใกล้ๆจะง่ายกว่าท่านี้ เฮ้ย มาอีกแล้วไม่ชอบเลย เดี๋ยวหลบได้เดี๋ยวหลบไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่กระตุกเลยเหรอ ล้ม ไอ้เชี่ยท่านี้ ทำให้ฝน มาอีกแล้วท่านี้เชี่ย3รอบนะ หลบได้หมดโคตรเก่ง โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย มาดิ ล้มไปก่อน มาแล้วขอเลือดก่อน มึงอย่าบินหนีนะ ไอ้เหี้ยชนะเว้ย เอาจนได้ว่ะ มีเฟส2มากูปิดเกมเลยนะ เฮ้ยได้นอนแล้วว่ะทุกคน เกือบ7ชั่วโมงไอ้บ้าใครบอก6ชั่วโมงเลิก เฮ้ยพลัง <sighs> ในที่สุด